สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้เพจะมารีวิวเรื่องเสียงของลำโพง Sounarc รุ่น K1 ครับ เป็นลำโพงที่เสียงเบสเสียงกลางเสียงทุ้ม ทุกอย่างคือมันดีมากครับ เป็นลำโพงปาร์ตี้ผมแล้วก็มีไมโครโฟนไร้สาย 2 ตัวแถมมาในกล่องครับ กับราคาไม่เกิน 5,000 ครับ โคตรคุ้มเลยครับ เป็นลำโพงที่ดีไซน์ก็สวยครับ เสียงโคตรเพราะ แล้วก็มีไฟผมเป็นไฟ RGB ปรับได้ 3 โหมดนะครับบอกเลยว่ามันสุดยอดมาก สามารถเชื่อมต่อผมผ่านทุกอุปกรณ์ได้เลยในการใช้งานตัวนี้ แล้วก็ต่อไมค์ผมในพอร์ตมีการต่อไมค์อีก1ไมค์เป็นไมค์สายครับ เป็น 3 ไมค์ในการต่อ ถือว่าสุดยอด โคตรดีครับ บอกเลยว่าเสียงเบส เสียงกลาง เสียงทุ้มครับ 150 วัตต์กับลำโพงตัวนี้บอกเลยว่ามันขับออกมาได้อย่างดีมากครับ พี่ขอเปิดเพลงเป็นแนวแบบว่า EDM นะครับ ดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง ดูเสียง
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. Even when you
เสียงโคตรดีครับ บอกเลยว่าเสียงดีมาก
feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงแทบจะไม่เลยครับผม เล่นเกม ROV PUBG Mobile ได้อย่างสบายมากครับนี่ครับตัวอย่างเช่นไหมว่าตัวเกมครับมันไม่ดีเลย คือมันเร็วมากในการเชื่อมต่อครับผมกับตัวเกมครับ ถือว่าไม่ได้ดีเลยเลยครับผมในการเล่นเกมถือว่าหายห่วงครับ เป็นลำโพงที่โคตรคุ้มเสียงโคตรดีครับ พีชอบมากอ่ะเสียงมันดีมากครับผมบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เสียงโคตรดี ดีแบบไม่อยากอวยอ่ะ มันดีมากอ่ะ ตัวนี้อ่ะนี่ครับ ดูตัวอย่างเช่นถ้าพีเปิดเพลงแบบนี้นะครับ ดูปึ๊บ
หลาย ขอสัญญาจะไม่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะไม่เฮ็ดให้เจ็บคือคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้า
ครับผมมาดู นี่
พิเศษพิเศษอีกจังรอบหนึ่งครับพี่น้อง เล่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  แหล่ของแท้ บ้านไหนบ้านนั้น
เป็นลำโพงที่ตัวจบมากครับ แล้วก็สามารถผมนำมาพกพาได้ด้วยครับ นี่ แบกครับ แบกแบก แบก
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาว
นี่ครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตรคุ้มเสียงโคตรดีกับลำโพงตัว Sounarc K1 ตัวนี้ให้ 10 เต็ม 10 ในเรื่องเสียงครับ